สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่พริกแห้ง พริกสดนะคะ ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ตำกันเลยนะคะ ค่ะ ขอชิมกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะละกอลงไปนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ เผ็ดจัดจ้านเลยนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ เติมปลาร้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ นี่นะคะ ขอชิมกันนะคะ แซ่บแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำนัวๆแซ่บๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ